เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนหรือไปเยี่ยมประชาชนที่ใดเมื่อได้รับข้อร้องเรียนเกี่ยวกับความเดือดร้อนของประชาชนก็บอกว่าให้ไปร้องที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น จากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิรายชื่อผู้เกษียณอายุราชการในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดมหาสารคามประจำปี 2563 ว่าที่ร้อยตรีมาโนช จันเกตตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลิงนายเดชาพิมพ์บึงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวสันตุนายสมานสานิพามณีตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนกลางนายพิมลปีติโกศลตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวายนางเจียมจิตกฤติกาวันตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังแสงนางอมราศรีสารคามตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนหวานนางยุวดีนนตรีตำแหน่งนักบริหารงานคลังหัวหน้าฝ่ายพัฒนารายได้ สังกัดเทศบาลตำบลโกสุมพิสัยนางอารีคุณยศยิ่งตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลลาดพัฒนานางสาวชุติพรจันลาตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ นางวิภักษ์จันเฮียงตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา สังกัดเทศบาลตำบลนาดูนนางสงบถนนใหญ่ตำแหน่งครูสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อนางคำจรสนิทลุนตำแหน่งครูชำนาญการสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อ นางมนเทียนโฮมสองชั้น ตำแหน่งครูอบต.ดงเมือง อำเภอยางศรีสุราษฎร์ นางทองนาคปองไว้ ตำแหน่งครู สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเสือโก้ก นางสุติมาพรแก้วเกิน ตำแหน่งครู สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่ นางวานิชจันทรง ตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่ นางสุมาลีปเมโน ตำแหน่งครู สังกัดเทศบาลตำบลพยัคฆภูมิพิสัย นายวิโรจน์แถนศรีแสง ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบอน นางสวลักษณ์เหล่าวงศา ตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว นายสุบรรณปางลีลาศ ตำแหน่งนักการ สังกัดเทศบาลตำบลแวงนาง นายประจักษ์ธนูสา ตำแหน่งพันโรง สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม นายธวัชชัย สุนรกุม ตำแหน่งครู สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลคันธารราษฎร์
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน